เพราะว่า ผมเคยถาม โปรแกรมเมอร์รุ่นพี่แล้ว
เอาผมก็ไม่รุ่นพี่คนนี้นะฮะ
เนี่ยผมจะเอาโน้ตบุ๊กดีไหมหรือคอมโปรแกรมเมอร์รุ่นพี่ก็เลยบอกว่า
อืม
สบาย
เอาโน้ตบุ๊กตัดออกโน้ตบุ๊กตัดออกไปเลย
เออสบายอย่างเดียว
เพราะว่า ถ้าจะซื้อมาทำแบบเนี้ยในอนาคตมันทำได้หลายอย่างนะต้องคอมอย่างเดียวเท่านั้นต้องคอม
อืม คอมใช่
เนี่ยครับผมก็เลยต้องซื้อคอม
อ๋อ
อืม
ผมเขาทีแรกนี่ทีนี้นะครับคนนี้เขาโดนคนนี้เป่าหูมามันก็ล่วงมาที่ผมครับไอ้อ๊อฟตบซื้อไหมน้อง กูไอ้คอยมีเงินขอเลือกโน้ตบุ๊กราคาถือดีป่ะเฮ้ยมึงจัดคอมไปเลยมึงเฮ็ดได้หลายอย่างดิ
วันนั้นผมไปไหนนี่แหละแล้วเขาไปอยู่กับตัวแล้วเขาโทรหาตัว
เออ
ตัวประชุมอยู่
เออ
อยู่ใจน้อง มันทักมาบอกเนาะ
เออ
คอยไปเบิ่งคอมมาบ้างมันนี่
เออ
น้องโทรเลยผมอยู่ใจน้อง ต้องซื้อดิ
เออ
คอมต้องซื้อคอม คือมันไหลหาดกันครับ
คือเขารับจากคนนี้มาแล้วก็มา
เขาบังคับผมเขาบังคับผม
บอกน้องอีก
บังคับอะไรครับ เขาเต็มใจที่จะซื้อครับ อะไร อะไร ผมบอกแล้วว่าทำอะไรมันต้องสุดๆให้สุดไป
อ่า
มันก็สุดโบดสี่จะได้แพงๆปานนั้น
มันยังไม่สุดยังไม่สุดเอามาเป็นมือสมัครเล่นดีกว่า
อ่า
อืมมือสมัครเล่นนิดหน่อยนิดหน่อย
วันนี้คุณวันนี้ต้องให้เขาไปประกอบคอมให้อยู่บ้าน
แต่ อืม
เจ็บสายเฉยๆครับสงสัย
เสียบสายเสียบไปเสียบเองก็ได้
ไม่ได้ต้องให้ไปต้องเสียบอยู่กับไป
โอ้ขอบคุณเพชรครับ
ออฟก็เหมือนกัน
ผมทำง่ายๆใช่ไหมวางก็เล่นได้เลย
ใช่แต่อันนั้นเก้าอี้น่ะต่อยากนะ
ไม่ได้มันต่อเอง
เก้าอี้โอ้ยเฮ้ย
เอาคุณไปต่อเอง
คุณก็ต่อเองได้
คุณต่อเอง
โอ้ยเป็นมาตรฐานนี่ต้องให้ออฟฝาก
มันไม่ใช่มาตรฐานพี่ดูใน
ผมต่อเก้าอี้ไม่เป็นเก้าอี้
กลางๆแล้วในกลางๆแล้วมึงเป็นช่างไฟไง
อะไรกัน
มึงเคยหมันขันน็อตกันนะพี่นี่ไม่เป็นเลย
เฮ้ยผู้ชายก็มีพื้นฐานอยู่แล้ว
อย่างพี่ไม่มีเลยนี่โอ้ยตายแล้วแขนลอย
ทำง่ายๆ เหลี่ยมเหลี่ยมมารยานะครับเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมของเขานะฮะ
คุณไปทำให้ผมไหมเนี่ย
ให้เดี๋ยวส่งน้องออฟไป
เฮ้ยไม่
โอ้ย
ไม่ไปไม่ไป
มันก็เหตุของมันแหม
ไม่ไปไม่ไป
เอาก็ไปเอาคอมมาเครื่องหนึ่งนะครับโอ้
นะฮะ
โน้ตบุ๊ก
อ่าโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก
เดินอยู่ประมาณ8 ล้านน้องออฟ
อะไรไปร้าน
8 ล้านล้านเลือก
ไม่อ๋อเลือกเฮ้ยผมเลือกร้านเดียว ร้านเดียวเลย
การซื้ออย่างเดียว
คือไม่ ซื้อเข้าไปซื้ออย่างเดียวทีนี้มันฮาอยู่อย่างหนึ่งคือเราซื้อปลั๊กไฟ <laughs> เราไปซื้อปลั๊กไฟปกติก็เดินร้านโน้นร้านนี่แหละก็เลยเจอร้านนี้ก็เลยเลี้ยวขวา